สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็น บ้านนาสวรรค์ทั้งเป็น บ้านนาสวรรค์ทั้งเป็น โปรดมองให้เห็นน่าจะเป็นความสุข ไม่เหมือนความทุกข์ของคนในบาง ไม่เหมือนความทุกข์ของคนในบาง โปรดมาฟัง ผมว่านะสวรรค์บ้านนาเห็นฟ้าปลอดโปร่งเดิน ตามทงฟังเสียงกบเขียดห้อง เขียดห้องไอ้เขียดห้องเขียดห้อง เห็นคลองน้ำแม่นเอื้อไหลพุ่น แม่นไผ่นอจุงคุ้ยตู้พุ่น แม่นไผ่นอจุงคุ้ยตู้ไต่หลังขั้นคู่ฝ่ายกอมก่อไผ่ป่าข้อใหญ่สะเดิดเดอเดิดเต้น โดดเต้นไอ้ยโดดเต้นโดดเต้นนกเต้นหน่อย แม่นเซลบินหูได้ยิน ทุกครูนกเขาคันคู่อยู่พ้นต้นคอย เห็นผู้สาวนอละแม่นสำน้อย
ด้าน
สำน้อยไอ้สำน้อยสำน้อย
อ้าว
ดอกลอยน้ำแม่นชะกันนี่แหละสวรรค์บ้านนาฟ้าแจ้งขอบฟ้าสีแดงยามแลง
ยายกูความน้ำได้แล้ว โอ้ความน้ำได้แล้วบาดนี้ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง ภู เมฆตั้งงูนคือฝนสิตกแท้มื้อนี้ก็ได้ คือฝนสิตกอยู่หรอกมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย ข้าวก็เริ่มเขียวคักแล้วบาดนี้ เออ เริ่มเขียวคักแล้ว ยายกบมานามื้อนี้ก็ได้